ถกศสามขามินิเทนเนอร์ความหนา1มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับหนาคุ้มเหนียวยังไงอ่านไดดูนะครับขณนะการโค้งงอครับคว้างแรงเหยียบครับถกศูนยสามขามินิเทนเนอร์ความหนา1นมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ เล็ตเอาดอที่ลงกว้างนะครับปั่นให้เกิดแรงยกครับมาแล้วรับปุ๊บผ่านครับหนึ่งลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับเป็นเอาดอลงกว้างนะครับปั่นให้เกิดแรงยกครับเน้นการสะบัดข้อมือนะครับข้อสอบข้อหล่ตามมาในรุ่นนี้ครับผ่านครับสองลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับสวยงามครับรอตะปบรับโค ผ่านครับ6สาลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับสระบัดข้อมือมาตั้งับป้ายรรับครับสวยโอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนคว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับ ที่นี้เราจะจับบูมแมลงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแมลงมาให้ติดหลังมือเลยครับหากข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉาก ขนาดกับพื้นนะครับถ้าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับก่อนคว้างนะครับจับล้มลุมนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกล้มลุมไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เพาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการคว้างสบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สบัดให้ขมุลรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบุมแมลแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าคว้างออกตัวแนวน้อนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ okay